สวัสดีครับทุกคน ทุกคนดู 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 น้องพร้อมอันนี้คืออะไรลูก คืออะไร
ลาดเขียว
ลาดเขียว เราได้มาจากไหนครับ เราได้มาจากไหน
ได้มาจากวัดพระธาตุดอยวาว
วัดพระธาตุดอยวาวก็คือ แม่สายนะครับ แม่สายอยู่แถวแถว ด่านจะข้ามไปพม่านะครับผม เราได้มาทั้งหมดกี่ห่อลูก
ห้า
5 ห่อ อันนี้ห่อละ เท่าไหร่ครับ 20 บาท เขาบอกว่า 5 ห่อในราคา 100 บาท มันก็ถูกนี่หวาน 5 2 เป็น 10 100 ในราคา 100 บาทนะครับทุกคน น้องพร้อมเห็นก็เลยบอกว่า เฮ้ยพ่อเอ เอามาลองดูซิ มันจะอร่อยหรือเปล่า วันนี้พวกเราจะชิมให้ดูนะครับว่าแต่ละรสชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไง อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยติดตามกันดูนะครับทุกคน ทุกคนว่าสีไหนอร่อยครับ เนาะ เราเริ่มจากสีไหนก่อนดีน้องพร้อม
สี
สีนี้เนาะ
เขียว
มา น้องพร้อมฉีกเลยครับ นี่ ดูสิ มันหน้าตาเป็นยังไง ดูสิ หน้าตาเป็นยังไง เอาออกมาเลยลูก ออกมาลองชิมดูเลยลูก ชึบโอ้โห
Wow.
ให้กล้องดู โอ้โห มันเป็นน้ำเยิ้มเยิ้มเลยใช่ไหมลูก ลองชิมดูสิ อร่อยไหม อันนี้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวพ่อจะลองชิมดู
อร่อย
เหนียว เนี่ย นี่ใช้ได้แล้วลูกเนาะ เผ็ดไหมลูกอันนี้ตาย เผ็ดง่ายเนาะ <laughs> ยังไม่เผ็ดใช่ไหม สู้ไหวไหม ห่อต่อไปสู้ไหวไหม พ่อลูกต้องเผ็ดแน่นอนอย่าร้องไห้นะ <laughs> อย่าเพิ่งไป <laughs> น้องพอบอกว่าขอตัวกินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมาต่อ ห่อที่2กันนะครับทุกคน อันนี้ไม่ไหว เผ็ด เผ็ดครับทุกคน เผ็ดครับ ต่อห่อที่2กันนะครับทุกคน อันไหนลูก อันไหน
ขอสีม่วง
โชว์สิ ห่อสีม่วง อ่ะ แกะเลยลูกมา รสชาติจะเป็นยังไง แกะเลยครับ แกะให้พี่เขาดู มา เอาขึ้นมาชิ เอาขึ้นมาชิ เอาขึ้นมา หน้าตาเป็นยังไง นี่ เอาขึ้นมาชิ
Wow.
วาย ทำไมมันชิ้นเล็กๆอย่างนี้ เป็นไงมั้ง แกะออกมาก่อน มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย เป็นชิ้นเงี้ย เป็นชิ้นเนี้ย เดี๋ยวลองดูอ่ะ อันนี้จะเผ็ดน้อยกว่าแล้วก็หวานกว่าเมื่อกี้เนาะลูกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อห่อที่3กันเลยครับทุกคนน้องพร้อมตอนนี้เติมน้ำ <laughs> น่าสงสารมากเลย ต่อไปก็จะเป็นห่อที่ 3นะครับทุกคน2ห่อนี้
ห่อนี้ ส้ม
เผ็ดแล้วน้องพร้อมเติมน้ำไป2แก้วแล้วครับผม คราวนี้น้องพร้อมจะต่อห่อที่3ไหวไหมลูกไหวไหม ไหวนะฉีกเลยลูก ฉีกเลย ไงหน้าตาเป็นไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเหมือนตรงปกไหมทุกคนตรงปกไหมตรงปกไหม ตรงปกนะเอาขึ้นมาแชร์เอาเท่าที่ไหวนะลูกใส่ปากเลย
และ
แหมทำไมแค่ชิ้นเดียวเองไม่ไหวเหรอฮะชิ้นเดียวเองไม่ไหวเหรอ แหมทุกคนนี่เป็นเส้นอะไรเลย
ก็
มันก็อร่อย อันนี้ใช้ได้ครับแต่เผ็ดชิบหายอันเนี้ย <laughs> ไปวิ่งวิ่งไปเอาน้ำเดี๋ยวต่อห่อที่4แล้วครับทุกคนอันนี้เผ็ดสุดครับ
ห่อที่
ห่อที่4แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เหงื่อครับเหงื่อครับดู โห เผ็ดมากเมื่อกี้ห่อที่3โคตรเผ็ด ห่อที่4ไหวไหมห่อที่ โอ้โหกระเด็นเลยครับเบาๆลูกเบาๆดูห่อที่4น้องพร้อม
กระเด็นเลยครับท่านผู้ชม
หน้าตาคล้ายๆกันครับกับห่อที่2โอ้โหคว่ำเละหมดเลยครับ
นี่
เป็นไงอันเนี้ยไหนพ่อชิมดูดิ
มาหมอ
เนี่ย อันนี้เผ็ดน้อย อันนี้หวานเยอะเนาะไม่ค่อยเผ็ดมาก อันนี้ก็อร่อยครับทุกคน ไปต่อห่อสุดท้ายเลยครับ เดินทางมาถึงห่อสุดท้ายแล้วครับ น้องพร้อมเห็นไหมเติมน้ำอยู่ใช่ไหม นี่มัน ไหวไหม ไหวไหมห่อสุดท้ายแล้วไหวไหมลูกเข้ามาดิลูกเข้ามาลูกอย่าไปแอบเข้ามาเข้ามา ไหวนะสู้มาห่อสุดท้ายแล้ว อ่ะแกะเลยครับไหนๆก็ไหนๆละแกะให้พี่เขาดูสิ ห่อสุดท้าย อ่ะ <laughs> เอาขึ้นไปพี่เขาดูสิห่อสุดท้าย
Wow.
เอาเข้าไปแค่กล้องดูสิ โอ้โห อ่ะ
เอาก่อน
จำเป็นแล้วอ่ะต้องกินแล้วอ่ะยังไงก็ต้องกินแล้วอ่ะลูก อืม ไหวไหม โคตรเผ็ดเลยทุกคน จากการกินทั้งหมด5ซองนะครับทุกคน
Wow.
นี่ โหดูเหงื่อ เหงื่อเป็นเม็ดน้องพร้อมอมอะไรอยู่ลูก
น้องขอ
อมน้ำแข็งว่ะโอ้น้องพร้อมเก่งมากเลยครับกินเผ็ดได้ทุกคน โอ้ เราจะมาสรุปให้ฟังนะครับจากทั้งหมด5รสชาติเนี่ยครับอันไหนอร่อยที่สุดถ้าเพื่อนๆไปเจอนะฮะจัดเลยครับจัดเลยโคตรแซ่บ โคตรเผ็ด เนาะพ่อเอกับน้องพร้อมนะครับสรุปตรงกันนะครับว่าไหนอร่อยที่สุดแนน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 นี่นะครับ เนี่ยฮะ ชิ้นเล็กๆแล้วก็เผ็ดสุดๆนะครับทุกคน ถ้ามีโอกาสได้ไปแม่สายนะครับต้องซื้อกินไหมลูกซื้อกินไหมต้องซื้อกินนะครับราคา20 บาท5ห่อ100คุ้มค่าครับเผ็ดแสบดากแน่นอนครับทุกคน น้องพร้อม โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวพ่อเอกับน้องพร้อมจะหาอะไรมาให้ทุกคนดู วันนี้ สองคนขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย